เราไม่รู้ว่า ใช้
เดอะแม็กปูนด่วนครับผม สวัสดีครับ
จะเอาตรงนี้นะ
ใช่เลยโอเค วัน
วันนี้ มารีวิว มูลครับ บีมครับ นี่คืองานของ คิว ซี ครับ วันอังคารกับวันเสาร์ครับ
ใช่
ยังไม่แน่นอนเลยมาวันอังคาร
ลูกเดียวยัง ปวดแขนเลยครับ นี่มันสามลูกติดติดกันครับ <laughs> งานเข้าครับ งานเข้าจานเปื่อยครับ
แม่อยู่มายี่สิบกว่าปียังไม่เคยเห็นมีเลย
อยู่มายี่สิบกว่าปีจนสนิมจะแดกแผ่นหมดแล้วครับ เพิ่งเจออาจารย์ว่า แค่ยกมูลนี่มันก็ เอวไปหมดแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้จัดการก่อน งานใส่ก่อน ตัวอย่างเนี่ย
ซ่อมแซมทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ บางบัวทองลาดบัวหลวง
อ๋อ
ยังจะถามยังยังทำอยู่
ไอ้ที่เราเทแล้วมันย้วยปีนั้นเหรอ
ที่เดียวกันครับ
ไอ้ไอ้คอนกรีตน้ำตาลน่ะ นะอาจารย์
กิตังเม
น้ำเชื่อมอ่ะ โอ้โห แต่โคราชว่าไงนะผู้รับเหมาอ่ะ บอกมาให้แข็งพอไปแข็งบอกเอาเหลวๆพอเหลวแล้ว ปาดไม่ได้ โอ้ยตายแล้ว
กันเยอะไหมพี่อยู่นี่
โอ้ อืดกับ
เงียบไหม กันอื่นเงียบไหม
เงียบเหมือนกันนะ
ตอนเช้าๆครับ แกะก้อนปูนแช่น้ำครับเนี่ย
กี่เที่ยวพี่วันละสอง
บางทีก็ได้เที่ยวเดียว ไม่แน่ครับ อันนี้อืด
เข้าทุกบริษัทเหมือนกันพี่ว่า ถ้ามีพวกงบพวกอะไรที่แบ่งเหมือนกัน
อาจารย์นี่เป็นทุกอย่างจริงนะ เมื่อวานซ่อมปั๊มน้ำครับ อันนี้คือ แยกก้อน <laughs> แยกก้อนครับ ส่วนอันนั้นคือ
เทคาน
งานหนักของอาจารย์ครับ
คานทางด่วน
อันนั้นคือคาน คานทางด่วนครับ อันนี้คือ ตะหม้อครับ อืม ทำไปครับ เดี๋ยวสิ้นปีเขาอาจจะ
อาจจะยุบ
อาจจะได้ หนึ่งจุดศูนย์ครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ
ครับ
ต้องคิดบวกไว้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม